ตั้งด้วยนี่ผม
จริงเหรอ
PGGWP ไปครับไปครับชุดเราต่อ
ยัดแม่ข้างหลังเฟี้ยวอะ
สำหรับภาคนี้เราก็
รอแป๊บนึงนะฮะ
มาทำเครื่องปั๊มหินอัตโนมัติเอ้ยเครื่องปั๊มอะไรไก่สุกอัตโนมัติก็ต่อนะครับ
ไก่งวงสุกอัตโนมัติ
อะไร อะไร
อร่อย
อะไร
อร่อย
อะไร
อร่อย
อะไร
ผมพวกมึง
มึงต้องการอะไร
ทำเสร็จยังอ่ะ
ยัง
กำลังทำอยู่
เสร็จแล้ว
เย้เราจะรวยอาหารกันแล้ว
ไอพี่จะได้คิดจะนะเองยกข้าวให้พี่เขียนนะ
อะไรนะ
จำได้ที่เองพี่กำลังนำเครื่องปั๊มไอ้เครื่องทิ้งขยะเองให้พี่มาเขียนนะ ไอ้ข้าว
อะไร 13 13ไม่ได้12เลยอะ
แม่งได้มา30 กว่าอัน
บักนะ ลงไป ตลาด
เออให้เฮียวางผิด ส่วนเลย เชโด
อยู่ที่ไหนเมื่อมีเธอ
ตุบ
เดินผ่านวันเวลาผ่านความเดียวดายโลกสี
ตุบ แล้วก็ คลิก
ใช่เธอ
ไปคราฟสแลบไปนั่นมาดิ
ดีดี ดี
อะไรไปนะ
ดี
ทำห้องเก็บของใต้ดินอะ
เหรอ
สแลบอันนั้นอะ
ไม่บอก
ผมโยนไข่ก่อน
ก็ไม่ต้องรู้
ไม่อยากรู้
ก็ไม่ต้องรู้ เรื่องของมึง ถูกต้อง
สลับผิดหรือว่าสลับ
ฮะ
สวยๆอะนะ
เออ
อะไรมึง
สแลบไม่เอาไว้ทำฟุตบาทอะ
อ๋อทำฟุตบาท
ที่มันเจ็บอะ
อะไรนะที่มันเจ็บ
เออ
มันเจ็บได้ด้วย
ก็มันบาดเลย ฟุตบาท
มึงไม่เจ็บเลยมึงเดินอยู่ทุกวันเนี่ย มึงไม่เจ็บมึงเดินทุกวันเนี่ย
ไม่เจ็บ
เออแล้วมึงจะพูดอะไร
อยากรู้ล่ะ
โอ้โห
ทับคอม
โอ้เลย
เอาสลับสวยๆมา
กูบอกเหี้ยมึงยังไม่ทำ
ต้องการหินเหรอ
กูบอกครับเอง
พ่อมาหินที่อะไรครับ
ผมพ่อดู
พ่อจ๋า
แม่มึงดู
แม่จ๋า
กูย่ามึงดู
ย่าจ๋า
ถามตระกูลมึงดู
คุณจ๋า
แล้วก็ตระกูลพ่อมึง
โอ้โห หินแม่งเต็มกล่องเลย
แย่รัสเซีย
ตั้งทำอะไรอยู่อะ
แต่งสกินอยู่ แล้วเสร็จแล้ว เดินผ่านวันเวลาผ่านความเดียวดาย
อ๋อรู้แล้ว เอาสลับมาดิ
ไม่ใช่มีปัญหาไหม
ไม่ได้คุยด้วย
ทำอะไรเนี่ย
เอาของเลย
พ่อ
โอ้ย
เอาแลบมาดิ
อะไร
ยังช้า
ยังเฉย
ยังช้า
ยังเฉย
ยังช้างะ
แต่ ไม่มีอ่ะ
เอา แล้วมึงทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็อุดบล็อก
แป๊บเดี๋ยวเพิ่ง ตอนนี้มันมืดแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
อืม
แอม
อืม
แอม
อืม
อ่ำ
อืมพ่อกับแม่
อ่ำพองดิ
อืม
อิ่ม
อิ่มแม่มึงยังกินนี่อะไรอีก กูยังหิวกันอยู่เลย พี่หิวหรืออิ่ม
คิงไม่กินแม่ตัวเองจนอิ่มแล้ว
มึงกินแม่งเอง แม่งเป็นไงบ้างวะ ใช้ได้ไหม
มันคนละกินกัน
ก็ใช่ไงธุรกิจเฮ้ย ก็กูหมายถึงกินอันนั้นแหละ
กินอันนั้นอะกินอันไหน
กินน่ะ
ขี้
กินขี้
มึงกินขี้แม่ด้วยเนี่ย
กินขี้
ไม่เคยรู้นะมึงกิน
กินขี้
ไม่เคยรู้นะ
กินขี้
กินขี้แม่ไม่บอก
กินขี้พ่อมันก็ไม่บอก
มึง
ไอ้ สลับหินก็ได้
โอเคเดี๋ยวผมไปค้าก่อน
ไปไกลๆเลยรีบๆด้วย
ได้ปิดหมดไหมเนี่ยเอ้ยได้เปิดหมดไหมเนี่ย
น่าจะไม่ หมดแล้ว
พี่ก็ไปนี่ดิไหนวะ
อะไร
โดเรมีซอลลาอเมริกา
ไปฆ่า เขาเรียกว่าอะไร
ได้มาแล้ว
แมงมุม
ได้มาต้องนานแล้ว โอ้ต้องคลิกวับ เอามา เอามา
ชึบชึบ ชึบชึบ
เดี๋ยวไอ้ตรง
ชึบ
hopper มึงวาง
แล้ว
ตรงดับเปอร์
ชึบชึบ ชึบ
ที่เหลือวางหมดเลย
ชึบ ชึบชึบ ชึบ
เฮ้ยซอมบี้
วายแม่งวะ
โย่ โอ้ย
แล้วพี่แบบเจอกูแล้วต้องทำไง
เฮ้ยซอมบี้มันก็บักดูดิ
นะ
เนี่ย
เออ
นี่ มันไม่บักละ นี่ จะโถถัง
ผ่านวันเวลาผ่านความเดียวดาย
เอาไข่มายัง
ไข่ใคร
เอามาแล้ว
เครื่องด้วย
ไข่อะไรพี่
ไข่มึงอะ
เดี๋ยวไม่ให้กูหวง
โอ้ของแค่นี้ทำไมต้องห่วง
มันไข่เนอะ ไข่มันหาไม่หาง่ายเนอะเอ้ยไข่มันหายากนะมึง
ไข่ ไปซื้อมาก็ได้
เฟี้ยงเลยคิก
เมียวไอสัตว์มันหายากแบบเนี้ย
ต้องปิดขนาดนั้นด้วยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวไข่มันกระเด็นออก
ใช่แล้วไข่มันกระเด็น
มันบินได้
โอ้โห
ไข่มันพ่อมึงได้
เฮ้ย จะทำก็ทำให้มันสวยๆหน่อยเถอะ
อย่าเพิ่งดิพอทำเสร็จแล้วค่อยออกเดี๋ยวไก่มัน
เฮ้ย
พี่อุดก่อน เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยดึงออกเดี๋ยวไก่มันไอ้นี่เวลาปลาเดี๋ยวมันลอยบิน
เดี๋ยวจะพึ่งสิ จะพึ่งสิอย่าเพิ่งใช้เป็นสลับดิ
อ่ะ
โอเค เต็มที่
ขอขึ้นไปดิ
เต็มที่ เต็มที่ไอ้หนู ปับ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 
วันๆหมกมุ่นอยู่กับสกรีนนะฮะ นี่หาเงิน
จะคว้างให้มันโดนกันดิ สามแล้ว รู้แล้วจะตายเพราะอะไร
สุดยอดสกรีนเสร็จแล้ว
เดี๋ยวไปเอามาเพิ่มเดี๋ยว
ไอ้ที่สกรีนเสร็จแล้วไอ้น้องเดี๋ยวไปหา
ไม่ต้องมา
จะไป
ต้องมา
ไปไปไป
ใกล้ๆ
ไปลงนรกก็เจอ
เธอจิ๋วรัก
ตัง
ฉันจะลงโทษเธอ
เออตังรู้ยังเจอปราสาทนรกอะ
ไม่รู้อ่ะ
ไปเปล่า
ไม่ไป
ไม่ต้องไป
เวลาของที่ตังหมดแล้ว
ไปไปไปมึงก็ไป
ไปไหนก็ไปไป เอ้ยขึ้นไม่ได้
เอาบล็อกสิ
เค้กอย่าเพิ่งขว้าง
มา
แป๊บ
เอาบล็อกสิ
เออ ไปเดี๋ยวเราร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ไอ้เหี้ยไก่บัก
ป๊อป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  มันป่าไม่โดนเราต้องให้คิดป่าก่อน
แป๊บ
เร็วเร็วเร็วเลย
แป๊บพี่ปัง
เอ็งยืนหน้าด้านหน้าเลย
ใครเข้ามากู
อืม
กูจำได้กูเก็บไว้ก่อนไม่ได้ แล้วกูก็เก็บหอยก่อนไม่ได้
โอ้ คิก
ฮะ
อย่าคว้างรัวๆดิไก่ตัวหนึ่งมันออกมาแล้วเอ็งคว้างโหเป็นไปนู่น
ตายซะมึงไปเกิดใครซะ พี่
อย่า เดี๋ยวมันตายอย่า
พี่เต้เขาก็ฟังเลยเนี่ย
เขาตัดคลิป
เอออาจจะ
มึงต้องโยนตรงหินเว้ย
ต้องโยนให้โดนหิน
ไม่มันโยนโดนกันก็ได้ตอนนั้นผมทดลองแล้วโยนกันไม่เห็นมีตัวเยอะตัว
นี่ไง
ตายแค่
นี่ไงไปนู่นเลย
ตายแค่
ไม่ถอดเสื้อก่อน
เออ เออ
เออ
เออ
เนี่ยดูผมเป็นตัวอย่างเนี่ยเออ
มึงอะพาควายตั้งนาน
นี่แบบนี้เว้ยถกเสื้อขึ้นเว้ยแค่นี้ก็ไม่เปื้อนเลย
ไอ้เหี้ยไหมเขาหัวด้วย
ป๊อปป๊อปป๊อป
พี่ปั๊ม
อย่าว่าแต่เองเลยคิก
ไก่ดิบไก่ดิบหรือไก่สุกไก่สุก
ไก่สุก ไก่ดิบกูจะทำทำไมล่ะ
เออทำมีประโยชน์
เย้ไข่มาแล้ว ทุบออกได้เลย
อืม
ฮะ ทำของ มา แบบเชิญ เชิญตามสบายใจท่าน
ไปได้มอมาวันไหน
ไก่
ไม่รู้ดิ
วันนี้พี่เอ็มมาเต็มเชื่อกูดิ
ใครนะ
วันนี้ผู้ใหญ่อาจจะมา หรือเปล่า ทำไมกูนั่งเลยทำไมกูชอบตดเลยวะ กูอยากตดแล้วเนี่ยตอนนี้
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
กูอยากตดแล้วไอ้สัส
มันสดเลย
ต่อไปเราก็รอ
เฮ้ยวีสรุปว่าเราไม่ได้แข่ง3 วันเลย3 วันติดนะ เหี้ยผมไม่เอาใจ
โถตอนละคืนกูให้เตรียมขนม ยังไม่ได้ไปซื้อเลย
ซื้อตอนเช้าอาจจะเอ๊ะ
ไอ้ชี้
ไอ้คิงไม่ต้องปิดตรงนั้น
ไม่สวย
มันไม่สวยเลยล่ะ
ซอมบี้ไปหาใครอยู่ไม่รู้
มันบังไอ้นี่ไง
โอ้เอาไว้ดีแล้ว
กูเข้ามานะ
โอเค
เล่นกี่คนแล้วมันรู้สึกไม่แหลกเลย
โลกกู save ก่อนดีกว่า
อ๋อเยโดกูไปประตู Nether ดีกว่าไม่มีอาวุธเนี่ย
ทำโต๊ะช้ายังอะพี่
ยัง
บล็อกซิเดียมมีไหม
ยังไม่มี
โอ้โห บล็อกซิเดียมอยู่ใส่วะ
ไปปราสาท Nether กันปะล่ะ
เดี๋ยวลองไปบล็อกเดี๋ยวไปหาคุณบล็อกซิเดียมดิ
รอกูก่อนได้ไหม
ไปปราสาท Nether ดิ
ไปหาบล็อกซิเดียม
เดี๋ยวค่อยไป
เอ้ยพี่ก็ไปเอาน้ำพี่ก็ไปเอาน้ำไปวางในไอ้นี่ดิลาวา
เขาจะเอาไอ้นั่นโต๊ะ enchant
เอ้ยอย่าเพิ่ง
ก็เอาน้ำไปวางในลาวาก็จะได้ออกซิเจน
รู้สึกว่าดาบกูหายไปไหนวะ
ก็ ขุด เขาต้องการโต๊ะ enchant
เฮ้ยโทษโทษโทษ
พี่ตังขอดู skin ให้หน่อย
เจอดาบกูแล้ว
พี่ตัง
ตังโปโลทั้งตัว
ฮะ
ดู skin ให้หน่อย
โปโลทั้งตัว
เนี่ยมันยังมีประเทศไทยติดอยู่ข้างในเลย
ไหนตรงไหน
เนี่ย
แสดงว่าไอ้ตังก็เปิดสามมิติเอาไว้แน่เลย
เออดูดิเนี่ย
เปิดสามมิติทำค้างเอาไว้แน่เลย
อ้าวเสียวฟ้ามะพร้าวแก้วเลย
เผา
หน้าเท้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ตังไม่ได้เปิดสามมิติมาในนี่
เออ
พี่ไม่ได้ทำข้างใน
อุ้ยทำไมไก่มันออกมาอย่างเงี้ย
ทำแต่ข้างนอก
ฆ่าแม่ง
อย่าฆ่า
อย่า
ยิ่งหิวอยู่ด้วย
เอา เฮ้ยแล้วไก่มันออกมาได้ไง
หมดเลยปะ
กูไม่รู้
ไม่รู้
เหี้ย
ออกมาจากเหลา ออกมาจากเหลาไม่เป็นไร ไก่พวกนี้ออกมาจากเหลามั้งนะ
ว่าแล้วทำไมเล้าหายไป
ขอขึ้นไปดูด้านบนหน่อย
ไม่มีตัวอะไรโผล่เลย
โอเคด้านบนมันออกมาไม่ได้
มันไม่มีตัวอะไรโผล่มาเลย
ไอ้ไก่พวกนี้แม่งไงคนฆ่าแม่งเลย
ขามเลย
มันต้องเอาไก่เอ๊ะไก่มาปล่อยตรงนี้ด้วยไม่เหรอ
ก็ไอ้นั่นไงรู้แล้วทำไม
ทำไม
มันต้องเอาไก่มาปล่อยตรงนี้ด้วยไม่เหรอ
เครื่องไข่พลาด ปล่อยทำไมเดี๋ยวมันก็ปล่อยไข่ออกมา
แล้วเมื่อไหร่ไก่จะโตแล้วเมื่อไหร่จะไก่จะออกมา
รอมันโต
ไม่เมื่อไหร่มันจะออกมา
ก็นี่ไง
รอตัวด้านบนมันโตแล้วปล่อยไข่ออกมา
เออแล้วมันก็จะยิงตรงนี้ออกมาปุ้งแล้วหรอ
ยิงไข่ออกมาแล้วไก่มันจะเกิดเลย
เราต้องแบบเอาไข่เยอะเอาไข่ไปใส่เยอะๆ
รู้สึกว่า
เออพี่ในปุ่มกดทำให้มีไฟ มีระวัง
จะรู้ไหมเนี่ย
อะไรลาวามันออกมาเองไม่ใช่เหรอ
เออลืมไป
ไม่เราไม่ได้ทำแบบของพี่แชมป์นะเว้ย
สุดยอดเฟี้ยวฟ้าวกูติดเองอันเนี้ย
หลบแปะก่อน เฮ้ยซอมบี้ด้านล่างอ่ะ
ไหนเดี๋ยวผมจะกันเอง
ครับ
มวย
มึงตบกูไอ้คิกอ่ะมันตายแล้วมึงตบกู
ครับ ฟังเลยเรื่องไข่ด้วย
คิกหน้าที่มึงเลยโอ้ยเฮียเปอร์โอ้ยเฮียเปอร์คิกเปอร์คิกคิกเปอร์
ไหนดิ ฮะอะ
กูบอกเปอร์เปอร์มึงเรียกไม่ได้ยิน
เออ
พี่ยังไม่ได้เก็บของ
อ้าว
เจอ
ประตู Nether
ดับแล้ว
คอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองเออแล้วมาจากไหนวะเนี่ย
อะไร
กระจก
บ้านไงสัตว์
มึงไม่มีใครปาไข่ให้พีเลย
กูป่าไปแล้ว บ้านสุดที่รักของฉันโอ้ ไม้หายไปเลยโอ้โห
ลบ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 ไป
creeper บึ มบึ มบึมบึม
ไกลไกล
โอ้โหหิวตัว
creeper บึมบึ
เริ่มตรงไหน
มบึมบึมข้างบ้านเลย
เริ่มตรงไหน นอนเถอะ
พี่อีกตัวเลยอะ
ไหน
อยู่ด้านหลังบ้านอะ
เลิกยุ่งกับแม่งเลิกยุ่งกับแม่ง ยายแม่เรามีทางออกลับเว้ยผี
กูเกลียด creeper
เรามีทางออกลับเว้ย
พูดจริงๆนอนเถอะพวกใครกับ pickaxe ใครเนี่ย
ของผม
ตายเลย
เออ
เราไม่เก็บเหรอคะ
เหนือ
ข้างนอก
กระจกอยู่ไซวะ
เออ
กระจกไม่มีเลย
โอ้โหมึงต้องแบบนอนให้ creeper เข้ามาเว้ย
โอ้โหกระเด็นมาถึงนี่เหรอ
โอ้ยเหี้ยพวกอีกอะ
มึงลงทุนลงแรงกระเด็นมาถึงนี่
ของใครเนี่ยพวกไม้อะ
ใครเขาปิดวะ
ปิดเลย ปิดเลย
โอ้ยจะตายแล้วได้ยังไงอะ
รู้สึกว่าไก่จะมาบ้านเก่าเรา
ไก่จ้า
ได้ยินไหมวะ
แม่ปักจ๋า
เสียงใคร
ได้ยินแล้ว
แปรปรักจ้า
ไอ้ไก่จ้าได้ยินบ่ว่า
ใครมีอาหารบ้างเนี่ย
เสียงไก่
บ่มีเลย
กูเข้ามาไม่ทำอะไรมีแต่ขออาหาร
ฆ่าตัวตาย
นอนเถอะนอนเถอะ กระจกบ้านหายไปไหนเนี่ย
นอนไม่ได้
กระจกแล้วใครมันเอากระจกไปวางตรงนี้เนี่ย
นอนไม่ได้
ไม่รู้
ตังดูตัง
เวลามันพูดผมก็เห็นเลย
โอ๊ย
โอ้ย creeper
บอกแล้วมีอีกตัว
เฮ้อตายรอเล่น
บ้านเป็นไงเนี่ยกูอยากรู้
เหมือนเดิมแต่มีแค่ตรงนี้
กระจกสี่อันหาย
เปิดระเบิดหาแม่มึงเหรอกูแหละ
แล้วก็ข้างบน
แล้วก็หลังคา
รู้แล้วมันเกิดตรงไหนกัน ปักท็อตด่วน
เฮ้ยป้า
ดีใจด้วยเค้ก
ไม่ไหวแล้วกูหิว
อ่ะพี่บีชุดเกราะพี่หายไปไหนหมด
แตกไง
กูไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะ ไข่
กูไม่ไหวแล้วฆ่าไก่ไปตัวนึง
ไอ้เหี้ยตกใจกับผม
ไอ้ซอมบี้ พี่ซอมบี้ตาม
มันเลยค่ะ
รู้สึกว่าข้าวมันจะโตหมดแล้วนะ
อย่าเปิดประตูให้มันนะ เพราะเดี๋ยวข้าเปิดเอง
โอ้ยตบกู
เก่งซุปเปอร์เดือยอยู่ค่ะ
คิดเดี๋ยวจะไปอะไร